เพราะว่าท่านโกงกินเยอะเลยช่วงแปดปีที่ผ่านมา
พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าข้อมูลต่างๆได้ผ่านการตรวจสอบจากภาครัฐและภาคประชาชนและหน่วยงานตรวจสอบว่าไม่มีคดีความใดๆทั้งสิ้นเลย
เขาโจมตีว่าคุณป๊อกเป็นพวกต้มตุ๋นหลอกลวงจริงไหม
วัดไหนที่คุณคิดว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมือง เอาผมไปกินน้ำสาบานน้ำได้เลย
เขาบอกอาจารย์ต้อยนี่เผาบ้านเผาเมืองจริงไหมครับ
ไอ้พวกปากคนมันเบา
ครับ
แล้วคนที่เบาก็คือพวกอิจฉาตาหลอน
ทำไมต้องเลือกอาจารย์ต้อยวันที่สาม
ถ้าบ่เลือกผมบ่มีโอกาสเด้ผมถามมาถามใจพ่อแม่พี่น้องเองก่อนว่าแปดปีที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องได้หยัง